ว้าวว้าวว้าวร้านเด็ดโดนใจสำหรับสายดื่มเบาๆ เบาที่แปลว่าหมดแก้วอะครับ <laughs> ร้านนั่งชิลทานอาหารพร้อมฟังดนตรีสดบอกเลยต้องที่นี่ ร้านซุ้มแซบถ้าเธอไม่ชอบเมา แต่ก็มานั่งเฝ้าเราได้นะวัสซาน <laughs> กินรายการวันนี้ผมจะพาไปร้านแซ่บๆที่ร้านซุ้มแซ่บกันครับรออะไรไปครับ ขับรถไปทางแยกแก่งเซียน พอถึงแยกแก่งเซียนเลี้ยวขวา ขับต่อไปอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร เข้าถนนบายพาส ร้านอยู่ติดถนนซ้ายมือก็ถึงแล้วล่ะครับ โห ป้ายสูงใหญ่มากแม่ ที่จอดรถก็กว้างขวางเลยทีเดียว แถมติดถนนอีก หาง่ายจอดสะดวก ง่ายฟุดๆ ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าครัวปิด สี่ทุ่ม แต่ยังนั่งชิลต่อได้อีกนิดนะ สามารถนั่ง drink ได้ทุกวัน เพราะร้านไม่มีวันหยุดเลยครับ อย่าช้าไปดูในร้านกันโลด ในร้านตกแต่งสบายๆ โล่งโปร่ง อากาศถ่ายเทสะดวก กว้างขวาง ที่สำคัญต้องมีซุ้มตามชื่อร้านด้วย คือดีมากค่ะสาว บรรยากาศยามเย็นเนี่ยร่มรื่น เย็นสบายมากครับ มีดนตรีสดๆ เล่นให้ฟังกันเพลินๆ เริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มกันเลยด้วยนะ ว่าแต่ทำไมถึงมาเปิดร้านอาหารเหรอครับ
ค่ะเพราะว่าตอนแรกนะคะได้แรงบันดาลใจมาจากคุณแม่ค่ะที่ชอบทานอาหารอีสานค่ะการทานข้าวร่วมกันนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะเราก็เลยอยากจะเปิดร้านอาหารที่มันเป็นพื้นที่สำหรับสร้างความสัมพันธ์ค่ะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือว่าคนรักนั่นเองค่ะ
อ๋อ ถ้ามาที่ร้านเมนูที่ต้องสั่งเลยคือเมนูอะไรแนะนำหน่อยครับ
ที่ต้องสั่งเลยนะคะก็จะมีหมูกรอบคั่วพริกเกลือค่ะต้มแซ่บจิ้มจุ่มนะคะแล้วที่เด็ดเลยก็คือคอหมูย่างค่ะ
แล้วนอกจากอาหารมีเครื่องดื่มไหมครับ
เครื่องดื่มเรามีหลากหลายมากเลยค่ะที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของไม่ว่าตั้งตั้งแต่จะเป็นเด็กนะคะจนไปถึงผู้ใหญ่เราก็มีเครื่องดื่มที่หลากหลายมากเลยค่ะเมนูที่เราแนะนำเลยนะคะก็จะมีเป็นน้ำปั่นค่ะ
อื้อหือท้องผมร้องแข่งกับดนตรีแล้วครับ ไปกินกันดีกว่า ลุย มาที่หมูกรอบคั่วพริกเกลือ signature ที่ต้องสั่งเลย หมูกรอบที่ผ่านการคั่วด้วยองศาไฟกำลังดี ผัดเข้ากับพริกกระเทียมหอมๆ ฟุ้งทั่วร้าน ลงตัวฝุดๆ เอ้า เตรียมตัวกลืนน้ำลายเอื้อกๆ แล้วอ้ามอื้อหือหอมเครื่องเทศ พริกกระเทียม รสชาติจี๊ดจ๊าดถึงเครื่องสุดๆ ไปต่อที่คอหมูย่าง คอหมูที่ผ่านการย่างมาอย่างดี หมูฉ่ำๆ คอหมูย่าง รสชาติกลมกล่อม พร้อมน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ด มีคอหมูย่างแล้ว จะขาดไปไม่ได้เลย ก็คือน้ำตกคอหมูย่างได้ยังไงล่ะครับ คอหมูย่างเนื้อนุ่มๆ ติดมันหน่อยๆ คลุกเคล้าเครื่องปรุงจัดจ้าน พูดแล้วก็กินสิ เอิมอื้อหือรสจัดจ้าน เผ็ดซีด โดนใจผมฝุดๆ ไปต่อกันที่ต้มยำรวมมิตรน้ำใส ต้มยำที่รวมกุ้งตัวใหญ่ๆ หอย ปูอัด อยู่ในถ้วยเดียวกัน ผสมผสานกับน้ำต้มยำสุดแซ่บ รสชาติจี๊ดจ๊าด กลิ่นหอมจัดจ้าน ต่อด้วยต้มแซ่บกระดูกอ่อน อย่าได้พลาด ต้มแซ่บที่ผ่านกระบวนการต้มพร้อมกระดูกอ่อน ปรุงรสด้วยพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูด สดแล้วคล่องคอสุดๆ ไม่พอ ต่อด้วยเมนูจัดจ้านอีกเมนู ต้องส้มตำปูปลาร้านั่นเอง ส้มตำที่รสชาติถึงน้ำถึงเนื้อมาก น้ำปลาร้าโคตรนัว จะต้องยกนิ้วเลยครับ ที่ร้านยังไม่หมดแค่นั้น ยังมีจิ้มจุ่มชุดหมูเพียง สองร้อยห้าสิบ บาท ทะเล สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะเออ ถาดใหญ่เวอร์ จุแน่นเต็มจาน กินกันให้จุกๆไปเลย สุรามาเป็นระยะระยะ ปะทะโซดา กับแก้มก็มา ความฮาก็มี เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> เดากันออกใช่ไหมครับ ว่าเราจะไปต่อด้วยเมนูอะไร นั่นก็คือเมนูน้ำปั่นรสแอปเปิลแอบมึนนิดๆนะ รสชาติหวานหอมแอปเปิลกลมกล่อมอร่อยชื่นใจสุดๆ แต่เริ่มมึนแล้วนะ ก็ขอต่อเลยแล้วกัน น้ำปั่นรสบลูฮาวายรสเปรี้ยวจี๊ดหวานโดนใจ สดชื่นกันเลยทีเดียว พลาดไม่ได้แล้ว อีกหนึ่งร้านสำหรับสายดื่มนั่งชิล นั่งรับลมเย็นๆ ฟังดนตรีเบาๆ เห็นแก้วใหญ่แบบนี้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเองนะ ใหญ่มากเวอร์ สามารถกินได้หลายคน ถ้าอยากกึ่มๆเพิ่ม ก็จ่ายเพียงช็อตละ ยี่สิบเก้า บาท สุดพิเศษโปรเด็ดเดือนมิถุนายนนี้ เพียงถ่ายรูปเช็คอินที่ร้าน ลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย อ่ะๆ ยังมีอีกโต๊ะเจ้าของวันเกิด ลดค่าอาหารจุกๆไปเลย อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันที จิบเบียร์ก็เพ้อ จีบเธอก็แพ้ มาทางเพ้อซะและ โอ้ยผม
นอกจากอาหารที่อร่อยแล้วนะคะ จากเมนู signature ที่เราได้กล่าวไปนะคะ ก็ยังมีบรรยากาศดีๆนะคะ กับดนตรีสดค่ะ ซึ่งเราอยากจะให้เป็นร้านอาหารเป็นพื้นที่ที่เหมาะสำหรับคนมา hang out นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าครอบครัวนั่นเองค่ะ ร้านเรานะคะ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สี่ทุ่มเลยค่ะค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ มากันเยอะๆนะคะ
กินรายการอีกหนึ่งร้านสำหรับสายแซบนั่งรับลมชิวๆจิบเบียร์เพ้อหาเธอเบาๆ ต้องร้านซุ้มแซบกันครับ วันนี้มาไม่มาลาก่อนครับ